สวัสดีครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้แม่บ้านเขาเขาให้มาซื้อของอยู่เซเว่นนะ ช่วงนี้เราก็พยายามกักกักตัวอยู่ที่บ้านกันอย่าไปเพ่นพ่านที่ไหนนะ แต่พี่กิตก็แวะไปล่าซะหน่อยนะ เออ มาดูรถเหล็กซะหน่อยเผื่อจะเจอของดีอ่ะ มาดูฮอตวีลเนี่ยโอ้โห อะไรนี่เบลแอร์ใช่ไหมเออ ไม่ใช่สายเราเนี่ยโอ้นี่รถอะไรเนี่ยฮอตวีลโอ้นะ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะเนี่ยเอออีกคันนึงนี่รถอะไร อู้ ออกแนวการ์ตูนเหมือนรถไถอะไรเหรอนะ เออ นะ อ่ะฮอตวีลไม่มีอะไรน่าสนใจ ดูทางฝั่งมาจอเร็ตโอ้ ลงเต็มเลยแถวบ้านเนี่ยหลังสงกรานต์เขาลงเต็มเลยนะ racing car สีแดงตั้งแต่รอบตรุษจีนที่แล้วนะ นี่นะ โอ้โหอัลฟาโรมิโอนะ เออ นะ เออนี่อุ้ยนิสสัน จี ที อาร์ โอ้ยสีส้มสวยสวยนะ เออ มีหมดแล้วแหละนะ เอาวางไว้ที่เดิมครับทุกคนนะ อืม เนี่ยนะนิสสันเซฟิโลโอ้โห ซีรีส์นี่ก็มาเต็มครับเนี่ย ดูเยอะขึ้นนะ วางขายเพิ่มนะครับ นี่นะ รถสนิมรอบที่แล้วแล้วก็นี่เบอร์ยี่สิบเก้า Metal Car เนี่ยเจอเยอะเลยครับทีนี้เนาะ นี่ครับคิสตี้หลุยล้อทอง แล้วก็นี่ deluxe car เห็นอีกละนี่แลโรเวอร์ดีเฟนเดอร์คันสีขาวเนี่ย <laughs> นะเออเขาแบ่งวางได้ไงรอบที่แล้วเนี่ยเห็นไม่เยอะเลย รอบนี้ไปที่ไหนก็เจอเลยครับคันนี้นะ นี่คันแจมเลยแหละนะ เออนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วครับสำหรับเซเว่นสาขานี้แล้วก็ล้อไข่นี่ก็อ๋อไม่มีเวลาส่องสักเท่าไหร่นะเอ๊ะ แต่เหมือนแบบเซเว่นนี้เขาจะมีตู้แดงนะเออเดี๋ยวลองเดินไปหาหน่อยนะเขาวางอะไรไว้หรือเปล่านะโอ้นี่ไงครับตู้แดงนะเออนี่ครับตู้แดงก็ยังมีอยู่นะนี่ครับโอ้ยกบเขียวตั้งแต่รอบนู้น racing car นะทุกคนนะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ตั้งแต่รอบนู้นแล้วครับนี่ครับอืมหืมคอเวตเนาะเออนะครับเนี่ย นะกระบะก็ยังมีอยู่รีโวก็ยังมีอยู่เลย ล้ออ่ะไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะ ล้ออือปกติปกตินะ นี่ก็ล้อโต ล้อโตที่เป็นรถตู้ไอติมนะทุกคนเนาะอ่ะข้างบนก็ยังมีเมทัลนะเมทัลซีรีส์รถสีสวยนะตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยครับ เนาะโอ้กระบะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีนี้ก็สวยนะครับเออเริ่มเห็นเยอะแล้วครับนะ อ่ะนี่ครับพวกทิ้งสควอดอะไรก็มีครับ อยู่ในตู้นะครับนะเออก็จะเซตเดิมๆนะครับใครยังไม่เก็บก็ไปหาได้นะเขาลงใส่ตู้เยอะแล้วนะเออนะครับเอ๊ะมีอะไรอีกอ๋องานกล่องนะรู้สึกเห็นเหมือนมีมีงานกล่องนี่ครับอุรุตเหลืองกับ Porsche เจ็ดหนึ่งแปดโอ้ล้อวายด้วยนะอ่ะเอาไว้ไม่มีอะไรนะครับไปเซเว่นต่อไปซะหน่อยนะอ่ะ อ่ะมาอีกสักเซเว่นหนึ่งครับ ก่อนจะกลับเข้าบ้านนะ เออนะครับเขาให้มาซื้ออาหารแต่เรามาดูรถเหล็กอยู่นะครับ <laughs> เอานะครับ อ่านี่แผนกรถเหล็กเจอแล้วนี่โอ้โหตั้งแต่รอบที่แล้วคอเวตนะ นี่ครับ กบเขียวโอ้สวยยังสวยอยู่ เจออีกก็ยังสวยอยู่ครับทุกคนนะครับ อืมนะนี่ Metal Series นะเออไม่ใช่ Metal Series นะ <laughs> Metallic นะเออนะครับ อืมรถ Limited Edition นั่นแหละนะครับ อืมล้อโตกบเขียวอ๋อไม่ใช่เต่าเขียวแล้วก็ Metal Car นะครับ นี่นี่นี่นะ เออฟอร์ดมัดแต่งแล้วก็คิตตี้หลุยล้อทองมาแล้วนะ เออนะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้รถสงกรานต์นะครับใครยังไม่เก็บนี่ตู้นะแล้วก็กระบะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีส้มนะครับจิมนี่นะครับแหมมีทุกซีรีส์เลยวะหนังสงกรานต์เนี่ยเออคนไม่ค่อยมาซื้อกันนะครับเหลือเยอะเลยนะนะครับ ทุกคนครับอ่ะเอออยู่ตรงไหนอีกตรงนี้มีอะไรอ่า Deluxe Car นิสสัน จี ที อาร์ ล้อทองนะครับเออพี่จิตก็เก็บไปแล้วนะเออนะครับ แล้วก็มีงานกล่องนะครับนี่นะอู้ปอร์เช่นี่ล้อธรรมดาปั๊มที่แล้วมันล้อวายด้วยนะปั๊มนี้ได้เป็นล้อธรรมดานะครับเออมันมีสองแบบนะแล้วก็ Lamborghini Urus นะเออนี่ครับ Lamborghini Urus งานกล่องใครยังไม่เก็บรอบนี้ก็ไปหาเพิ่มนะเอออ่ะมาดูฟัง Hot Wheels มีอะไรเนี่ย Twin Mill โอ้โหรถคู่บุญของทาง Hot Wheels เขานะ <laughs> Twin Mill แล้วก็อ่านี่อะไร Ford จี ที นะสีใหม่ด้วย Ford จี ที นะอืมนะครับนี่ครับอืมสวยสวยสวยนะครับอ่าเออเหอเอามาดูล้อหน่อยเออโอเคโอเคปกติดีนะอืมรหัสเดิมๆไม่ดูคุ้นๆนะใช่ไหมครับทุกคนครับอ่ะอีกล้อหนึ่งอู้นี่หนักๆนะอู้รหัสแปลกๆฟอนต์แปลกๆด้วยดูหนักๆด้วยเอ๊ะรถอะไรเนี่ยนะเนี่ยเดี๋ยวมาส่องดูสักหน่อยครับทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวควักโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะดีอืมออกมาออกมานะครับควักโทรศัพท์แป๊บ <laughs> นะครับนี่นะเดี๋ยวเรามาส่องดูสักหน่อยนะเอาสักส่องสักล้อหนึ่งแล้วกันเปิดโหมดวิดีโอครับนะเปิดแฟลชเปิดแฟลชนะเปิดแฟลชเรียบร้อยอ่ามาเรามาส่องดูกันครับทุกคนมันอะไรนะดูแปลกๆเนาะเห็นหนักๆแล้วก็ล้อก็ฟอนต์แปลกๆแม่สีออกแบบไหนเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนนะอึ๊บโอ้เหลืองๆอ่ะเหลืองนี้มัน โอ้ถ้าไม่ปู่ซีตองก็เซริก้าครับทุกคนเซริก้าเหลืองแต่น่าจะเป็นเซริก้าเพราะว่าหนักนะค่อนข้างหนักครับนะ เออคิดว่าเป็นเซริก้าสีเหลืองครับเนี่ยครับสีเหลืองอ่อยๆแบบนี้นะ เออไม่ใช่สีทองหรอกถ้าทองนี่มันจะสะท้อนแสงเลยครับสีเหลืองก็เซริก้าแหละครับพี่กิตก็มีอยู่แล้วนะเอาไว้เลยแล้วกันนะครับทุกคนเนาะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวไปซื้ออาหารกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวคนที่บ้านจะบ่นแล้วครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ